คำถามต่อมาจากท่านอิสระบุญมาครับ ดีครับอาจารย์ สอบถามคดีปปชชี้มูลความผิดแต่คดียังไม่สิ้นสุด ลงสมัครได้ไหมครับ ถามต่อถ้าชนะเลือกตั้งแล้วสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ไหมครับ กรณีนี้คือปปชชี้มูลแล้ว นะครับ พอปปชชี้มูลแล้วมันก็ต้องมีขั้นตอนที่ ต้องไปส่งอัยการนะครับอัยการ แล้วก็อัยการส่งฟ้องศาล นะครับ ในขั้นตอนนี้ ถามว่า สมัครได้ไหม คือเมื่อเมื่อศาลรับคดีแล้วศาลก็อาจจะให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ขณะอยู่อยู่ในการอยู่ในดำรงตำแหน่งนะ ถ้าศาลรับคำ คำฟ้องจากอัยการเนี่ยถ้าอยู่ในตำแหน่งศาลก็ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ ระหว่างนี้ก็พิจารณาคดีกันไป ถามว่าระหว่างพิจารณาคดีอยู่เนี่ย ก็จะครบวาระแล้วเนี่ยครั้งนี้จะลงสมัครได้ไหม คำตอบก็คือสมัครได้ เพราะ ไม่ได้เข้าลักษณะต้องห้าม ของกฎหมายเลือกตั้ง นะครับ เว้นแต่อ้าวมันมันก็มีหลายอีกหลายสาเหตุนะ เว้นแต่แต่ ผู้ว่าหรือนายอำเภอ สั่งให้พ้นจากหน้าที่ นะครับอันนี้ก็อีกทางหนึ่งนะครับ ถ้าผู้ว่าหรือนายอำเภอสั่งให้พ้นจากหน้าที่อันเนี้ยก็ต้องไปดูรายละเอียดว่าคำสั่งเป็นอย่างไรอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้อาจจะสมัครไม่ได้ ถ้ามีคำสั่งให้พ้นจากหน้าที่ ระหว่างที่ดำเนินคดีอาญา นะครับคือระหว่างที่ปปช ส่งส่งดำเนินคดีอาญาที่ศาลเนี่ย นะครับถ้าไม่มี คำสั่งผู้ว่าหรือคำสั่งนายอำเภอให้พ้นจากหน้าที่นี่ คือสมัครได้ครับ นะครับสมัครได้เพราะว่าคดียังไม่ถึงที่สุด ว่ากระทำความผิดแล้วผิดข้อหาอะไรก็ก็ก็ยังยังไม่ได้ไม่มีคำวินิจฉัยดังนั้นสมัครได้ ประเด็นต่อมา ถามต่อว่าถ้าชนะเลือกตั้งแล้วสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ไหม อันเนี้ย ก็จะเกิดปัญหา คือสมัครก็สมัครได้ แล้วระหว่างพิจารณาคดีไป แล้วตัวเองชนะการเลือกตั้ง ถ้าชนะการเลือกตั้งเนี่ย จะปฏิบัติหน้าที่ได้ไหมเนี่ยมันก็ต้องมีมาดูปัจจัย สองปัจจัยหลักๆครับ ถ้าคดีนี้ศาลยกฟ้องไปแล้ว อ้าวศาลยกฟ้องนะ คดีถึงที่สุดแล้วศาลยกฟ้องได้ก็ปฏิบัติหน้าที่ได้ แต่ถ้าคดีนี้ คำสั่งศาลยังให้หยุดปฏิบัติหน้าที่อยู่ พอมาสมัยนี้ชนะการเลือกตั้ง นะครับ จะไม่สามารถเข้ามาปฏิบัติหน้าที่ได้ นะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าศาลให้หยุดปฏิบัติหน้าที่แม้จะเป็นคดีก่อนหน้านี้สมัยที่ตัวเองดำรงตำแหน่ง นะครับแต่พอมาสมัยนี้ได้รับการเลือกตั้ง ก็ จะตามแนวทางตามแนวทางของกระทรวงมหาดไทยก็คือไม่สามารถเข้าไป แถลงนโยบายได้ นะครับเพราะว่าตัวเองถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่พอแถลงนโยบายได้แล้วจะแต่งตั้งรองนายก รองนายกที่ปรึกษาเลขาได้ไหมก็แต่งตั้งไม่ได้ อันนี้ก็จะเป็นปัญหา ก็จะเป็นปัญหาในทางปฏิบัติว่าจะปฏิบัติหน้าที่ได้ไหมทั้งนั้นถ้าถ้ายังเข้ามาปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้ ก็ปลัดก็จะเป็นนายกนะครับนายกปฏิบัติหน้าที่แทนอย่างเนี้ยนะครับนั่นคือคือเป็นสอง สองประเด็นของคำถามนะครับฉะนั้นสรุปนะครับ ถ้าปปปปปชชี้มูล ชี้มูลเฉยๆนี่สมัครได้ แต่ถ้าอัยการฟ้องศาล ศาล รับคำฟ้องแล้วสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ ก็ยังสมัครได้อยู่ก็ยังสมัครได้อยู่ นะครับเว้นแต่ นายอำเภอหรือผู้ว่าสั่งให้พ้นจากตำแหน่งก็อีกเรื่องหนึ่งอันนี้อาจจะสมัครไม่ได้ นะครับ ก็ก็ต้องดูเป็นกรณีกรณีไปก็แล้วกันนะครับ